มีชายไม่ปลื้ม ด่าน้องปลื้มสุรบทหลีกภัย โพสต์คลิป ด่าไปถึงชวนหลีกภัยด้วย ไอ้นี่มันเลวมากคืออาจารย์ก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าคุณเป็นทหารหรือเปล่าเพราะคุณใส่หมวกแต่ดูท่าทางน่าจะเป็นทหาร ทำไมคะน้องปลื้มสุรบทหลีกภัยเนี่ย เขาโพสต์คลิป ชวนท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มาเล่น Ice Bucket Challenge มันเป็นการกุศลแคมเปญนี้ไอ้ควายมึงไปอยู่หลังเขามาอะไรยังไง คือคนที่เล่นแล้วต้องทำบุญ แล้วก็คนที่ได้ประโยชน์ก็คือมูลนิธิต่างๆที่เขาช่วยเหลือประชาชนกับคนที่เขายากไร้ อย่างตอนนี้มหาเศรษฐีไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายมือถือ เอ ไอ เอส ดี แท็กอะไรเนี่ยเขาก็บริจาค ให้มูลนิธิต่างๆได้เงินเป็นล้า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 น มันเป็นการชวนคนออกมาทำ ทำบุญ ทำไม ประชาชนเนี่ย แสดงความรัก กับไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชามึงไม่พอใจเหรอ ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย วันนี้มันได้โหวตให้เป็น นายกรัฐมนตรีเนี่ยมันก็คือบุคคลสาธารณะ ที่ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ได้แสดงความคิดเห็นได้ มันก็คือขี้ข้าของประชาชนต้องรับใช้ประชาชน มึงคิดว่าประยุทธ์ใหญ่โตขนาดไหนเหรอ มันก็ปฏิวัติรัฐประหาร แย่งอำนาจไปยึดอำนาจไป แล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยเจ๊งกันทั้งประเทศ รวมทั้งกูด้วย หมดตัวไม่มีจะแดก ทั้งประเทศเจ๊งกันหมดอ่ะเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี เพราะมันเกิดรัฐประหารคนก็กลัว เราต่างชาติก็ไม่เข้ามา ทำไม ไอ้ประยุทธ์มันสูงส่งนักเหรอประชาชนเล่นกับมันไม่ได้เหรอพูดถึงมันไม่ได้เหรอ ถ้าพูดถึงมันไม่ได้มันใช้มึงมาพูดหรือเปล่าใช้มึงมาโพสต์คลิปหรือเปล่า ก็บอกมันลาออกไปเลยเสียไม่ต้องเป็น ให้คนอื่นเขาเป็น เพราะว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือบุคคลสาธารณะ มันมีปฏิวัติรัฐประหารก็ยึดอำนาจให้พวกมันเป็นใหญ่ ต่อไปมันก็ร่วมมือกับพรรคภูมิใจไทย ไออนุทินชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกับไอเนวินชิดชอบ ที่จะตั้งพรรคทหาร หลังจากที่ ปฏิวัติเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีคนออกมาไล่มันเนี่ย เหมือนสุจินดาคาประยูรจอมพลถนอมกิติกิติขจร มันอยู่หนึ่งปีมีเลือกตั้งใหม่มันก็จะตั้งพรรคทหารของมันเข้ามาก็เหมือนไอ้สนธิบุญยรัตกินน่ะ มันก็คือพวกคนแก่ ที่เกษียณอายุแล้ว กลัวตกงานกลัวเหงาอยู่บ้านเลี้ยงหลานเข้าใจหรือเปล่าไอ้ควาย แล้วมึงไปพูดแต่ชวนหลีกภัยพูดทำไม ไม่ได้เกี่ยวกับปลื้มสุรบทหลีกภัยเลยเพราะว่าเขาเป็นพ่อของปลื้มสุรบทหลีกภัยอย่าไปยุ่งกับพ่อเขาเลย ชวนหลีกภัยเขาอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว เขาอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเขาก็อยู่ของเขาอย่างสมถะ มึงไปยุ่งกับเขาทำไม ปลื้มสุรบทหลีกภัยเนี่ย เขาเนี่ยมีรายการทีวี วี อาร์ โซ ยอดวิวเขาเนี่ยคลิปหนึ่งเนี่ยสี่ห้าล้านวิว เขาเป็นเซเลบ ไอดอล ในโทรทัศน์ออนไลน์ ใน YouTube เข้าใจหรือเปล่ามึงหลงป่ามาจากไหนวะ ทุเรศ กิจกรรมเนี่ยเขาทำกันทั้งบ้านทั้งเมืองคนดังๆทั้งนั้นน่ะ มหาเศรษฐีเขาทำไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชามันใหญ่โตมาจากไหน มันใหญ่โตมาจากไหน มันจะเขียนรัฐธรรมนูญชั่วคราวให้ตัวมันเนี่ย ไม่ต้องเป็นกบฏ คือนิรโทษกรรมให้ตัวเอง เข้าใจหรือเปล่า ตอนนี้มันอยากเป็นนายกรัฐมนตรีมันก็ต้อง เป็นบุคคลสาธารณะให้ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ได้ ถ้าไม่ยอมให้พูดถึงไม่ยอมให้แตะ ก็ลาออกไปเถอะ มึงบ้าหรือเปล่า ปลื้มสุรบทหลีกภัยอ่ะเขาก็รักประยุทธ์จันทร์โอชา เขาถึงเล่น ส่งต่อให้คนที่ส่งต่อหรือท้าเนี่ยคือคนที่รักกันเคารพกันเข้าใจหรือเปล่าไอ้ควาย ถ้าเกลียดเขาไม่ส่งต่อให้หรอกมันเป็นการบอกบุญร่วมกันทำบุญ แล้วคนที่ได้ประโยชน์ก็คือมูลนิธิต่างๆได้เงินช่วยเหลือจากการที่เขาท้ากันเนี่ยแล้วได้เงินไปช่วย เข้าใจหรือยังไอ้ควาย กูดูหน้ามึงท่าทางเป็นทหารนะแต่เขาบอกทหารมันโง่ปกครองบ้านเมืองไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องไปพูดถึงท่านชวนหลีกภัยเลยท่านไม่ได้เกี่ยว นะปลื้มสุรบทเขาก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคลิปที่เขาทำบทออกมาให้มันสนุกสนาน จะให้บ้าบอคอแตกมึงรู้ป่ะประชาชนเครียดจะตายหา ไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาทหารอย่างพวกมึงอ่ะเอาปืนมาจ่อหัวเขาอ่ะ จับเขาเข้าคุกทหารน่ะ แดกแซนด์วิชยังเอาเขาเข้าคุกเลย ฟังเพลงชาติก็เอาเขาเข้าคุกบ้าหรือเปล่า ตอนนี้มึงบอกว่าอยากให้ประชาชนได้รอยยิ้มได้ความสุขคืนความสุขให้ประชาชนอยากคืนรอยยิ้มก็นี่ไง ประชาชนเขาก็ดูแล้วเขาก็มีความสุขก็มีรอยยิ้มไม่งั้นมันเครียดธุรกิจเขาเจ๊งกันทั้งประเทศแหละไอ้ควาย ไปดูคลิปไอ้ควายนี่กันค่ะ
สวัสดีครับ มีฝากถึงน้องปลื้มเรื่องหนึ่งนะครับจากพี่ไม่ปลื้ม ได้เห็นข่าว น้องไปท้าท่านผู้บัญชาการทหารบกเล่นไอซ์บักเก็ตนะไม่ว่าพี่ก็ไม่รู้นะว่ามันมีปมที่มาที่ไปยังไงนะการกุศลยังไงพี่ไม่รู้อะ แต่ว่า พี่คิดว่า ท่านผบทบคนระดับนั้นแล้วเขา ช่วงนี้ท่านก็คงยุ่งอะนะทำงานบริหาร นะราชการแผ่นดินนะแก้ปัญหาให้กับประเทศอยู่นะ ท่านคงไม่ว่างขนาดที่จะไปเล่นอะไรกับน้องอย่างนั้นหรอก น้องว่างมากน้องทำไมถึงไม่ชวนคนที่ว่างๆด้วยกันนะ นะคุณพ่อเนี่ยคุณชวนเนี่ย นะอามาร์คนะ อาปูยิ่งลักษณ์เนี่ย ช่วงนี้ว่างไม่มีงานทำเนี่ย น่าจะไปชวนพวกนั้นเล่นนะเพื่อการกุศลด้วยพวกนั้นก็มีเงิน นะระดมทุนไปเลย หรือว่าพ่อน้องไม่อยู่บ้านไม่ว่างนอนนาอยู่ไง นักการเมืองยุคยุคใหม่ไม่น่าจะมีความคิดอะไรประเภทนี้นะมัน ไม่สร้างสรรค์นะ ฝากไปด้วยนะครับน้อง พี่ไม่ปลื้มจริง
แคมเปญที่ถูกสร้างมาเพื่อร่วมกันระดมทุนช่วยเหลือผู้ที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับผมเป็นแคมเปญดีๆนะฮะผมขอท้าท่านครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ